ฮัลโหล สวัสดีนะคะ <laughs> วันนี้ไม่ได้มาแต่มือนะคะ อาจารย์มาให้เห็นครึ่งหน้าเลยทีเดียวนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องการพยากรณ์ดูดวงโดยอาจารย์กิ่งฟ้าหรือว่าช่อง Kingfah 2465 Channel นะคะ หวังว่าจำกันได้นะ เพราะว่าไม่ได้ให้เห็นหน้ามาสักพักใหญ่ๆ นานมากแล้วแหละนะคะ เพราะว่าอาจารย์อยากให้เห็นแต่มือแล้วก็ไพ่แล้วก็เสียงนะคะอ่ะวันนี้นะคะมาเข้าเรื่องวันนี้จะมาทำบุญค่ะ กับครูเชาวลิต สาดสมัยนะคะ ที่อาจารย์ลงไว้ในแหล่งชุมชน Community YouTube แล้วก็รวมถึงลงไปใน IG แล้วก็ใน Line Official Post นะคะใน Timeline อาจารย์ก็ลงแจ้งเอาไว้รวมถึงจริงๆอาจารย์ก็ทำกับครูเชาเนี่ยมาตลอด 2 ปีนะคะ ไม่เคยขาดเลยนะ ก็คือเน้นการโอนอย่างเดียวเลยนะคะ แต่ 2 ปีที่แล้วเคยเจอครูเชาแล้วก็เน้นการโอนอย่างเดียวเลยนะคะ เพราะว่าอาจารย์คิดว่าการโอนก็เหมือนเป็นการทำบุญอีกทางหนึ่งเช่นกันแหละเหมือนกันว่าถ้าเราทำด้วยใจสูงยังไงก็คือดีหมดแหละค่ะนะคะ อาจารย์ก็จะแบ่งส่วนมาโดยตลอดนะคะ จากทั้งท่านที่รับพี่หินไปดูแลจากอาจารย์กิ่งฟ้านะคะ แล้วก็รวมถึงคนที่เข้ามารับฟัง YouTube อย่างนี้เลยนะคะ ค่าโฆษณาที่คนคลิกเข้ามาแล้วเจอโฆษณาอาจารย์ก็แบ่งส่วนมาทำบุญให้ตลอดทุกๆเดือน แต่รอบนี้เนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ อาจารย์ก็ยิ่งอยากช่วยนะคะก็ครูเชาก็จะทำให้กับคนที่ยากไร้ คนพิการผู้สูงอายุแล้วก็เด็กนะคะ ที่ด้อยโอกาสแล้วก็ยากไร้นะคะซึ่งครูเชาทำจริง1,000,000%แน่นอนนะคะ คุณสามารถไปติดตามดูเฟซของแกได้นะคะ เป็นเฟซส่วนตัวชื่อว่าชาวลิต สาดสมัยเลยนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะแปะไว้ข้างล่างให้ แล้วก็รวมถึงครูเชาเนี่ยก็เป็นคนที่ดูแลทั้งหมด 7 หมู่บ้านเลย คือเยอะมากนะคะก็เลยบอกว่าสามารถติดต่อไปหาครูได้แต่เนื่องจากตอนนี้ถ้าดูตอนนี้อยู่เนี่ยซิมของครูเขาเสียนะคะ คุณสามารถติดต่อไปทางเฟซแทนแล้วกันเป็น Messenger ทางเฟซนะคะก็วันนี้เป็นวันที่ 26 เมษายน 2563 จะนำบุญเนี่ยนำบุญเนี่ยนำเงินเนี่ยอันนี้เป็นที่รวบรวมมาได้นะคะ อย่างที่อาจารย์แจ้งไปเมื่อครู่นะคะแล้วก็ของครอบครัวกิ่งฟ้าเพิ่มเข้ามาประมาณ 25,000 กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวอาจจะเพิ่มเข้าไปอีก แล้วก็มีนี่หน้ากากผ้าด้วยค่ะ อันนี้เป็นของแฟนเป็นคุณป้าของแฟนกิ่งฟ้าเองนะคะทำมานะคะ นี่เยอะมากในระดับหนึ่งเลยนะคะ เป็น100 กว่าชิ้นเลยนะคะ เอามาแบ่งปันให้กับทุกคนต่างๆ ให้ครูเชาไปกระจายกันเอาเองเลยนะคะ แล้วก็ถ้าคุณอยากจะทำบุญร่วมอาจารย์อยากให้คุณไปทำเองนะคะ อาจารย์ก็ จิตบริสุทธิ์อยากให้คุณโอนเงินไปหาครูเองดีกว่านะคะ อาจารย์ก็เลยเป็นแค่สะพานบุญให้กับทุกท่านยังไง ทุกท่านก็สามารถดูตามลิงก์ด้านล่างได้เลย หรือไปในแหล่งชุมชนใน community ของ YouTube อาจารย์นะคะ ก็จะเห็นรายละเอียดที่อาจารย์แปะไว้อย่างชัดเจน ยาวหน่อยแต่ละเอียดยิบนะคะ ฉะนั้นเดี๋ยวเราตัดภาพไปดูบรรยากาศในการทำบุญนะคะ แต่จะบอกก่อนว่าอาจารย์อาจจะขออนุญาตไม่ได้เข้าไปข้างใน เพราะเนื่องจากอาจารย์เป็นภูมิแพ้นะคะนะก็เลยจะให้กับครูเชากับมือนะคะ แล้วก็อยากไปทักทายครูเชาด้วยนะคะ แค่นั้นเอง เดี๋ยวเอาภาพบรรยากาศมาให้ชมนะคะ ตัดภาพไปเลยจ้า
ก็ขอขอบคุณครอบครัว คุณกิ่งฟ้ามากๆเลยครับที่บริจาค แล้วก็ผมก็จะเอาเงินส่วนนี้ไปช่วยเหลือผู้สูงอายุผู้พิการตามบ้านนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งผมก็จะเก็บไว้เอาไว้เลี้ยงอาหารเด็กๆช่วงนี้เป็นช่วงโควิดนะครับทุกคนลำบากแต่เงินที่พวกคุณบริจาคมาให้มันจะเกิดประโยชน์สำหรับคนทุกคนเลยครับแล้วก็สิ่งสำคัญคือตอนนี้ต้องการพวก ข้าวสารอาหารแห้งนะครับเพื่อเอาไปช่วยเหลือคนที่ ตกงานคนที่ขาดแคลนตรงนี้ครับครับผมแล้วก็พวกนมกล่องพวกขนมได้หมดเลยครับตรงนี้
ค่ะโอเค ถ้าสมมติท่านไหนต้องการที่จะบริจาคครูเชาสะดวกให้โอนเข้าเลขบัญชีที่กิ่งฟ้าโพสต์ได้เลยเนาะ
ใช่ใช่ครับครับผม
โอเคก็สามารถแจ้งเข้าไปใน Facebook ของครูก็ได้แต่จริงๆครูรับทราบอยู่แล้วเนาะว่าใครเข้ามาเท่าไหร่โอเค
ใช่ ครับผม
ได้ครูต้องการอะไรอีกไหมคะ
แล้วก็ต้องการแค่นี้ครับขอเป็นอาหารข้าวสารอาหารแห้งแค่นี้ครับเพื่อหมดตรงนี้ไปเพื่อให้เขาต่อชีวิตเขาไปได้เยอะๆครับเพราะว่าข้าวสาร5 กิโลเขากินได้2 อาทิตย์นะครับ
อ๋อโอเคได้ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะครูเชาขอบมากเลยค่ะโอเค
ขอบคุณครับผม
อ่า